เอามากี่ตัวพี่ มากี่ตัวมื้อนี้
ตัวเดียวนี่
ตัวเดียวเอาตัวนี้เด้อสวยๆ
ท้องอย่างดีท้อง5 เดือนกว่า
ม่านแล้วอ้ายเอาพี่น้องครับเด้อมาดูแม่ม่านแม่ม่าน มาดูแม่ม่านเนาะจะว่ามาจะท้องคำว่าท้องเนี่ย ลงช่อง YouTube ไปเลย งัวท้องไปเลยต้องแม่ม่าน
ม่านนะ
แม่ม่านเด้อแม่ม่านมาพี่น้องม่านบ่ได้เลยอ้าย
ผสมโตไว้
โคมโตเนาะ
โตดีเด้
ต้นโตแข้งขาสูงเมตร40กว่าๆเนาะ40ได้อยู่เนาะ ที่สวยพี่น้องครับซ่าๆนั่นซ่า สูงเมตร40กว่าๆสมบักได้ไปไอ้
ผสมโตผสมโต
โคมโตเนาะ
แม่น
โอ้เอาพี่น้องจักเดือนอะไร
5 เดือนกว่าแล้ว
5 เดือนกว่า เปิดเท่าไหร่ได้ เปิดเท่าไหร่
31เท่าไหร่ห้องไว้
31,000 บาท 31ต่อพี่น้องครับผม31ต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ได้สองกล่อง
จะขายแล้วเฮ้ย เออโอเคโอเค31เดี๋ยวถ่ายทางผีก่อน เอาอุ้ยคนเมืองหลายตัวนี้คนมาเป็นพันเลยไอ้ เอาพี่น้องจดปากกาเด้ผมสิบ่ได้ผมถ่ายอีกช่องนึงเป็น YouTube เด้ YouTube ต้องไปตัดสัญญาณขออนุมัติก่อนประมาณ2 ชั่วโมงนะแต่ Facebook มันลงให้เลย มันดีอย่างหนึ่งคือ เอา เครื่องได้ตัวนี้31กว่าๆต้นโตแข้งขาหน้าตาดีสูงเมตร40ไป ออกแดงเนาะแม่มันแดงเนาะ เปิด31ขอเลขไอ้
089
089
984
984
6022
6022งัวอยู่สนามโทรมาตอนนี้พี่น้องจดปากกาไว้ได้ ต้องการตัวไหนนะ เอาข้อพันเมื่อกี้เขาขายพี่น้องนะเนาะนี่ไหม เออตัวนี้ไหมเพิ่นอ้อนซ่อนว่าอยากได้เพิ่นว่า อยากได้กับบ่ทันแล้วพี่น้องโลเฮ็ดบัตรออกเนาะไปใส่ล่ะส่งไปใส่
สีเกียรติเท่านี้
เอาไปเรียบร้อย31ตัวนี้เด้อพี่น้อง มา ไทยแลนด์ผู้ใดไทยแลนด์ผู้ใดนี่ ของไผไทยแลนด์นี่ มา ตัวต่อไปไทยแลนด์เด้อเอาพี่น้องทั้งไอ้เพชรบุรีนครปฐมราชบุรีเด้อไทยแลนด์แม่ลูกลูก แม่บ่
ลูกแม่ แม่ท้องเดือน
ฮะ
แม่ท้องแล้ว
พี่น้องเด้อ ห้วย อีนางนี่คืองามแต่เหรอ อีนางนี่ดิผัวฝรั่งเนาะลูกออกมาแดงแจ่มเลยพี่น้องเบ้อน้ำลังบื้อซะได้ โอ้ หมดแนวสิเว้ามันเด้ออีนางนี่แม่นนี่ผัวฝรั่งเนาะ หมดแนวสิเว้าเนี่ยเพิ่นห้องเท่าใดเอาห้องเท่าใด
20,000ครับ
20,000เพียงนี่บ่ คันบ่เอาเงินเลยเท่าใดเอาเงินเอาเงินเลย
19,500
เอาลดลงมาอีก500เอาต่อให้เรียบร้อย คันบังขายแท้ๆคันบ่ต่อนี่ส่งให้ฟรีเนาะ อยู่ไสงัวอยู่ไส
งัวอยู่อุทุมพรครับ
อุดมพรเด้อพี่น้องเด้อการจัดส่งจัดหยังนี่ก็คุยกันเอาเองเนี่ยหมอเอาเงินเลย19,500 บาท ลูกแม่งัวไทยแลนด์เด้อพี่น้องเด้อไทยแลนด์ไทยแลนด์น้อยเนาะ ไทยน้อยไทยน้อย ปะ งัวตัวนี้งามอ้าย แม่ม่านจักเดือนล่ะ
เดือนกว่าครับ
แม่มาได้1 เดือนแล้ว ม่านบักใดไว้สมโต
โตครับ
สมโต ลูกมันจักเดือนน่ะ
ลูกมัน6 เดือน
6 เดือนเนาะกำลังในพี่น้องตัวนี้เด้อ19,500 บาทพ่อเอาอยู่พี่น้องพ่อไปเดือนอยู่เด้อ เอา ออกก็โทรมาไทย ไปแล้วเอ้ย เอาเท่าไหร่วะ
แม่ลูกบ่ฮอด20,000ดอกครับ
โอ้ย16,500ตัวบักทอพ่น ขอเลขมาไอ้
094
094
380
380
0979
เอาไหมเอาไหม
094
094
380
380
0979
0979งัวอยู่อุทุมพรเนาะ โอ้ เขาสิทายอยู่บริเวณนี้แล้ววะสิบ่หนีไปไสสิทายอยู่บริเวณนี้แล้ววะ มีแต่โตงามๆเลยไสล่ะมามามา โอ้โรงเรียนอนุบาล อนุบาลอนุบาลเนาะ เอาพี่น้องเด้อ จักตัวผู้ตัวเมียสลับกันไปน่ะ ไอ้เขียวมาบ่ ไอ้เขียวมาบ่มื้อนี้
บ่มาหัวหน้า
โอ้ยมื้อนั้นขายเราหัวเราะกากๆเลยวะเอามาทีละโตเด้อพี่น้องเด้ออนุบาลอนุบาลดอกรัก อนุบาลดอกรักเด้อ แจ็คแจ็คแจ็คเท่าไหร่แจ็ค
13,000
13บ่
ห้องไปสร้างทึ่งบ่หลาย ก็ยังหลายเดี๋ยว โอ้ก็เศร้าห้อง15,000ห้องไปที่แตกมันไปซื้อเขาในบ้านคือให้
ตัวเห็นบ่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 ในช่องเห็นบ่
ห้องหมื่นหนึ่ง
เออมาเป็นพันตัวนี้
แจกฟาร์ม
แจ็คฟาร์มเด้อจากราศีสไลด์น่ะ13คือห้องหลายเด้อเฮ้ย
บ่หลายดอกหัวหน้า
บ่หลายเนาะ
บ่ในบ้านห้อง20,000บ่ได้นี่
ต่อได้คืบเดี๋ยวว่า
แล้วแต่สิโต
เราได้สิต่อเด้อเอ้า13เด้อตัวนี้ เอาพอพันธุ์เพิ่นเนาะอนาคตทางหน้าจักปีเลยเฮ้ยแจ็ค
บ่ทันพอปีเด้หัวหน้า
บ่ทันพอปีเด้อเอาเบิ่งเอาพี่น้องสูงเมตร30กว่าๆโอ้ย เอาเบอร์มาก่อนเร็ว
098
098
201
201
8615
8615พ่อพันธุ์อนาคตข้างหน้าพี่น้องครับ ถ้าบ่แม่นไปเขียงกันเนาะ <laughs> พ่อพันธุ์มา
ขายเลยโอ้ย10,000ขาดกันอยู่500นี่
สวัสดีครับ
เป้เอาอธิบายเบิ่ง
ว่าอธิบาย
อธิบายก่อนหอยเป้โจโจ้น้ำผลไม้
ปั่น
หอยเป้
มีปั่นด้วยนะครับ
มีปั่นเนาะ
เออเจ้าโจ้รับผลไม้ สถานการณ์ตอนนี้นะครับ งัวเลี้ยง งัวเลี้ยงนี่ มันเป็นงัวเหมือนว่าเขาได้เงินแล้วมัน
เขาบ่มาขาย
สินค้า
ขาด
มันขาด คือว่าบ่ถึงว่ากับขาดหรอกครับ แต่ว่าเขามีเงินใช้แล้วก็พี่น้องยังฮ้องราคาที่ว่าบ่อยากขาย ก็เลยเป็นราคาที่สูง แต่ราคาการซื้อการขายจริงๆแล้วมันก็บ่ได้ขึ้นคือที่ราคาฮ้อง
แม่นบ่
ในตลาดจะเป็นราคาฮ้องนะครับ บางคนก็ถาม แต่ว่าราคาขายจริงแล้วมันก็บ่ได้ มันก็บ่เหนือกว่าก่อน แต่ว่าที่ฮ้องก็คือเพื่ออยากได้ขาย เพราะว่าสินค้ามันน้อยนะครับ แต่การซื้อการขายจริงก็ยังที่บ่กว่าเก่าหลาย เอาซื่อๆ บ่กว่าเก่าหลาย ในเมื่อของมันขาดก็คนฮ้องคนขายก็ได้หลาย อัน ตอนนี้แบกเอา แบกเอา ครับ
สรุป
นั่นแหละครับพี่น้อง
สรุปคือตอนนี้ราคาดีเนาะ
สรุปราคาฮ้องดี
ฮ้องดี
ขายยังบ่นี่
บ่ทันได้ขึ้นเนาะ
ผม เอา ยัง
ฟัง ฟัง ย่างจนสนาม ครับ ฟัง ได้ขายตัวเลยบัดนี้ เขาที่มาหลังหลายหลายอยู่บ่
ตัวนี้มื้อนี้เอามาสี่
เมื่อล่ะ
มื้อนี้เอามาสี่ เหลือสองครับ
โอ้ย
กับพ่อหูไทยพี่น้องครับ อาชีพค้าขายโชคไผหมานมันคือว่าล่ะครับ เอาขอบคุณของคุณพี่ขอบคุณน้องเป็นกำลังใจให้ทั้งนายฮ้อยแล้วก็
ฝากช่อง ฝากช่อง
เอาฝากช่องนะครับ วิถีนายฮ้อยนะครับ กดเข้าไปนะ อาจจะเป็นสาระแน่บ่สาระแน่คือกันนี่ล่ะ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับผม ขอบคุณมากพี่ ไป เดี๋ยวสิย่างไปไลฟ์สด ต้นไลฟ์สดอยู่นี่ เอา โอ้ย
ได้ เจ้า
แม่นหยังล่ะ คือดนดน เว้าหยังขายกันเนี่ย เอา ใส่ล่ะ
8500